ฮัลโหลทุกคน วันนี้เจ๊หมูมากับเมนู ผัดฉ่าหมูสามชั้น ผัดฉ่ารสเผ็ดจัดจ้าน สีสันน่ารับประทาน ผัดร้อนๆไว้ทานกับข้าวสวย ฟินสุดๆจ้ะ เจ๊หมูมาแจกสูตรหมูสามชั้นนุ่มๆ ผัดแล้วไม่เหนียว เมนูนี้ถือเป็นอีกเมนูยอดฮิตของคนรักหมูสามชั้นเลยนะจ๊ะ เอาเป็นว่าใครกำลังมองหาเมนูไว้ทำทานกัน เป็นแบบแซ่บๆเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนก็ต้องกดแชร์สูตรนี้ไว้เลยจ้ะ ได้ลองแล้วต้องติดใจอย่างแน่นอน ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันก่อน สามชั้น ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เจ๊หมูซื้อมาเป็นแบบเส้นๆอยู่แล้วนะจ๊ะ ได้มาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำได้เลย เรียบร้อยแล้วไปต่อที่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนการโขลกส่วนผสม ใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยพริกแดงจินดา จากนั้นโขลกส่วนผสมให้พอหยาบ เมื่อหยาบได้ที่ก็เตรียมไปผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนการผัดตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อน จากนั้นใส่หมูสามชั้นลงไป เปิดไฟกลางผัดไปเรื่อยๆจนสุก เมื่อสุกดีแล้วเทพริกที่โขลกไว้ลงบนพื้นที่ว่างในกระทะ ผัดไปให้พริกหอมนะจ๊ะ จากนั้นผัดส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย เมื่อเข้ากันดีก็ปรุงรสจ้ะ ใส่ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาล น้ำปลา ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากทุกคน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วโรยใบมะกรูดลงไป กระชาย พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ ใบโหระพา ผัดส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องผัดนานนะ แค่ใบโหระพาสลบสักเล็กน้อยก็ใช้ได้แล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วเราไปจัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมทานจ้าเมนูผัดฉ่าหมูสามชั้น สีสันจัดจ้านน่ารับประทานมาก แล้วเรื่องรสชาติคือเผ็ดร้อนกำลังดี ถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ เตรียมข้าวสวยร้อนๆไว้ได้เลยนะคะ รับรองว่าเบิร์นสองจานแน่นอน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ